บทสรุปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะครับผม
ค่ะ
คุณนิลุย ผู้จัดการแพรวพราวบอกว่ามีพวกยุยงส่งเสริม
อืม
มีพวกสร้างความแตกแยก มีคนไปยุ
อ่า
เพราะตอนแรกเพิ่นคุยกันดีๆแล้ว
คุยกันดีแล้ว
มีคนไปยุแน่นอน
อ่า
แม่นบ่เกิดอิหยังขึ้น
ใช่ พยายามสร้างความแตกแยกให้สองคน
อืม อือฮึ
ให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งพี่แพรวพราวแสงทองเนาะ
อืม แม่นครับผมหลังจากที่อ่ะ
อืม ฮอตอยู่เบื้องหลังน่ะ
มื้อนี้หลายๆคนก็คงได้ฮู้ข่าวแล้วนะครับ ได้เบิ่งไลฟ์ทั้งของแพรวพราวแสงทองของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเนาะว่าเรื่องเป็นมาจั่งใดเพิ่นก็ได้
ค่ะ
อืม
ได้ๆตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อ่ะ ตามคลิปที่เราลงแล้วก็ตามคลิปที่เพิ่นไลฟ์สดเนาะ อ่าว่ามันเกิดเหตุการณ์จั่งใด
อืม อืม
เออ ทางเอื้อยแพรวก็ว่าทางสามีไม่มีเวลาให้เออเกิดน้อยใจ
อืมอืมอืม
เกิดน้อยใจแล้วก็มีคนคุย ยอมรับว่ามีคนคุยแต่ว่าไม่ได้มีถึงขั้นไปมีอะไรกัน ไปเกินเลยไปทางชู้สาว
อืม อืม อืม
ไม่เคยมีอย่างนั้นเออ
อืม
แล้วทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีหลักฐานเพิ่นเห็น
เออ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีหลักฐาน มีกล้องมีอิหยังเห็น
อืมอืมอืม
ว่า เอ่อ เอื้อยแพรวไปจั่งซั้นจั่งซี้เออออกไปไปเที่ยวกลับมาเมามาจั่งซั้นจั่งซี้อ่ะ
อืมอืมอืม อืมแต่ที่นี่ตอนแรกนะ
นั่นแหละ
พอพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เพิ่นก็ได้คุยกันแล้ว พอคุยกันแล้วก็เหมือนตกลงกันแล้ว เอ่อคุยคุยกันแบบว่าตกลงกันได้ด้วยดีเนาะ
ตกลงแม่น
คิดว่าสิบ่ให้มันเป็นข่าวใหญ่
ใช
แต่ที่นี่ก็บ่รู้ว่ามีผู้ใดอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ที่ว่าไปยุยงส่งเสริมให้เพิ่นไปโพสต์มื้อนั้นแล้วก็ออกมาไลฟ์สดแม่นบ่จนกลายเป็นเรื่องใหญ่
่ อา อืม
สรุปก็เลยได้แตกหักกันเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะ
ล่าสุดนิลุยชาแนลนะครับเพิ่นได้โพสต์
อา อา
อ่ะกูอ่านแหน่
อ่า เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ฮักทั้งสองคน
อืม
บ่อยากเสียไผ อยากให้ทุกคนตั้งสติดีดี ฉันเป็นคนกลางก็ลำบากใจที่สุด วันคุยกันคือคุยกันดีดีอยู่
อืม
ต่างคนต่างเข้าใจขอโทษกันแล้ว มามื้อนี้คือเป็นแบบนี้ พวกยุยงส่งเสริมสับสอนี่ก็หลาย
อืม อืม
บ่รู้ต้องการหยัง อยากให้คุยให้เยียวยาใจให้กันและกัน
อืม
เป็นกำลังใจให้ทั้งสอง โพสต์นี้ขอทุกคนให้กำลังใจเพิ่นซะเด้อ
อืม
พวกมีปมในใจเม้นบ่ดีพอก่อน ฉันคนอยู่นำรู้ดีเข้าใจความรู้สึกทั้งสองฝ่าย พวกสร้างความแตกแยกไปไกลๆ ฉันเชื่อว่าพวกเธอจะผ่านมันไปได้สู้ๆ อ่ะ
อืม
แกก็จะเน้นถึงพวกที่ อ่า โพสต์พวกที่คอมเมนต์เนาะ
อืม อืม
บางทีอ่ะ คน คนเราอ่ะ มันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่นว่านั่นแหละ
แม่นครับ
มันก็คงแบบมีอะไรผิดพลาดสักนิดสักหน่อย เวลาเราน้อยใจหรือว่าเราเกิดแบบความรู้สึกน้อยใจใน
อืม
ใน การเป็นอยู่เนาะการใช้ชีวิตของครอบครัวเนาะมันก็จะมีบ้างแต่เพิ่นกะเอื้อยแพรวเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงถึงว่าถึงประเด็นที่ว่า
อืม อืม
ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าแค่คุยกันแล้วรู้สึกดีแล้วมันมาในช่วงที่ว่าอ่าเพิ่นกับผู้ใหญ่ฟินแลนด์แบบอาจจะทะเลาะกันหรือเปล่าอาจจะบ่ห่างๆกันแม่นในช่วงหนึ่งนั่นแหละค่ะมันก็เป็นไปได้แล้วทางพี่แพรวพราวก็ได้ชี้แจงว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์กะไปเที่ยวนี่แหละค่ะอ่ะมาฟังเนาะติดเที่ยวอ่ะ
ห่างๆกันเนาะ อืม ติดเที่ยวเนาะอ่ะลองลองเปิด
อืม
เรารู้สึกช่วงที่ว่าเราดาวแต่มันเพราะอะไรมันเพราะอย่างเพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันน้อยใจให้คุณที่ฉันเสียใจกับสิ่งที่คุณปล่อยปละละเลยวันว่างมื้อว่างวันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้านเจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อย
อืม
เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมียเจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยวสอดแจ้ง
อืม
เจ้าก็เลือกที่จะไปกับคนอื่น
อืม
มื้อใดว่างข่อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูกพาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้านแต่เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยวสอดแจ้งไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮส
อืม
ถามว่าถ้าข่อยบ่คิดข่อยก็ต้องคิดบ่เฮ้ว่าทำไมวันว่างๆทำไมไม่อยากอยู่กับเมียวะคือไปอยู่นำข่อยวะเวลากลับบ้านข่อยชวนว่าไปกินข้าวบ้านป้าแจ๋วปะไปหาลูกเธอไปกินเลยฉันจะกินอยู่คาเฟ่เนี่ยมันมีความมันมีความอัดอั้นตันใจคือบางเรื่องบางอย่างที่เราอยากจะมีความสุขกับผัวกับครอบครัวแต่แต่แต่เวลาอันน้อยนิดน่ะเวลาอันน้อยนิดที่เขามีเวลาที่จะอยู่กับเรามีความสุขกับเรากับครอบครัวแต่คุณก็เลือกที่จะไปแบบนั้นถึงแม้ว่าเออข่อยก็ว่าเออบ่เป็นหยังไปโลด
อืม
อืม
บ่เป็นหยังไปโลด
อืม
มันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณไปแต่มันบ่อยเกินไปไหม
อืม
เจ้าไปดูโพดบ่แล้วบางทีข่อยบอกว่าแวะหาลูกในเด้อบ้านป้าแจ๋วเจ้าบ่แวะเจ้าขี่กายไปพุ่น
อืม
เจ้าก็ไปโฟกัสธุรกิจอหย่างเจ้าแทนที่ว่าเออลูกอยู่แค่นี้แวะไปหาลูกแค่นิดเดียวก็ได้คุณก็บ่ไป
อืม
อันนี้อันนี้มันเป็นมันก็เป็นความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาดของเราที่เราเอาความน้อยใจเอาความรู้สึกที่มันสะสมมา
อืม อืม
เอาความรู้สึกที่มันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจ อืม
อืม
ความรู้สึกมันดาวมันน้อย
อ่ะความรู้สึกน้อยใจเนาะก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้
อืม
อ่ะ
อ่ะแล้วเขามาสรุปไทม์ไลน์มันบอ
จังใด สรุปห้ามอืม
ใช่ล่ะ
สรุปไลฟ์ของแพรวพราวแสงทอง
อืมอืมอืม อือหือ
หนึ่งมือที่สามแพรวพราวแจ้งว่าแค่คนคุย
อืม
ยังไม่มีอะไรกันแค่คุยกันเขาแค่คุยกับเขาแล้วรู้สึกดี
อืม
สองสาเหตุเกิดจากบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่มีเวลาให้ไปเที่ยวแต่บาร์โฮสบาร์เกย์กับสว่างตลอด
ไม่มีเวลาให้ อืม
แพรวพราวเกิดความรู้สึกนอยทำไมไม่มีเวลาให้และก็น้อยใจ
อืม
สามยอมรับผิดว่าเผลอไปคุยกับอีกคนแล้วมีกำลังใจ
อืม
แต่เรื่องไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยไม่ได้ถึงกับแอบไปมีอะไรกัน
อืม อืม
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้และรับไม่ได้จึงขอถอยออกมาก่อน สี่เราเปิด ใจหันหน้าคุยกันแล้วแต่ยังไม่เคยคิดว่าจะเอาใครมาแทนที่ใคร
อืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยู่แล้วจะให้ใคร จะเอาใครมาแทนที่แล้วจะเอาใครมาแทนที่
อืม
อ่าห้ายังรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ที่ต้องการออกมาพูดเพราะต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองเนื่องจากมีคนเข้าใจผิดว่าไปเป็นชู้กับคนคุยแล้วในความจริง แค่คนคุยยังไม่ได้เป็นชู้
อืม
แค่คุยเรื่องงานให้กำลังใจกันแต่ฉันก็ยังซื่อสัตย์กับลูกสามีอยู่
อืม
อ่าข้อหกเวลาที่มีน้อยนิดแทนที่จะอยู่กับครอบครัวแต่เลือกที่จะไปที่อื่นไม่สนใจ เจ็ดคนเราไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาด
อืม
แปดเราคุยกันเข้าใจหมดแล้วและตกลงกันแล้วแต่ไม่รู้อะไรโดนใจให้โพสต์แล้วก็ไลฟ์สดแรงๆแบบนี้อ่า
อืม นี่แหละครับผมนี่ก็เป็นสรุป ไลฟ์สดของแม่แพรวพราวแสงทองเนาะ
อ่า ใช
อื่ ม
อ่ะด่านพยาบาลฟินแลนด์มาตั้งใด
อืม
อืมเพิ่นได้ว่าบ่
มาสรุปไลฟ์นี่
ยาวเลย
อืมอืม
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะบ่ ผมยอมรับผิดเต็มประตู
อืม
เพราะผมเป็นคนบอกให้โลกรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระยะเวลาห้าปีที่คบกันมามันก็ดีทุกอย่าง
อืม
ตั้งใจมาตั้งหลักที่นี่และไม่เคยคิดเรื่องอื่นเลยว่ามันจะเกิดขึ้นชีวิตผมเจออะไรมาเยอะ แต่ อะไรอะแต่แกดีมาตลอดเอ้าพูดถึงว่าแต่พี่แพรวดีตลอดเนาะชีวิตผมเจออะไรมาเยอะแต่แกดีมาตลอดเวลาแกรักใครแกก็รักจริงอ่าชีวิตที่ผ่านมา
อืม
ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะมีถึงวันนี้ จนรู้สึกว่าชีวิตนี้ไว้ใจใครได้บ้าง ผมพยายามปรับมาโดยตลอด เพราะเราคิดว่าเราเป็นเด็ก เวลาเราคบกันกับผู้ใหญ่
อืม
เราต้องปรับให้เราดีขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน ก็ปรับแบบสุดๆมีวันหนึ่งเกิดความสงสัย
อืม
เพราะทำหมัน เพราะทำหมันหรือเปล่า ทำไมถึงมีอารมณ์แปลก ทำให้เราพยายามแอบมองภาพลักษณ์อาจจะดูเหมือนคนหึงเมียมาก
อืม
แต่ความจริงก็ไม่ขนาดนั้น เรื่องเที่ยวที่แกน้อยใจ เราก็ตกลงกันแล้วนี่ว่าเวลากินเที่ยวเต็มที่ ผมไม่ได้ไปทุกวัน ผมก็ไลฟ์สดขายของอยู่ทุกวัน เวลาไปไหนมาไหนไปเที่ยว ก็ไปกับผู้จัดการนี่ลุยเพื่อความสบายใจของภรรยา
อืม
คิดแค่ว่าไปพักผ่อน ซึ่งภรรยาก็อนุญาตให้ไป มีวันหนึ่งบังเอิญเปิดกล้องวงจร เพื่อจะดูน้องคอปเตอร์ แต่เห็นภรรยาตัวเองคุยโทรศัพท์ด้วยอาการยิ้มไป ยิ้มไปเดินไปตลอด ก็เลยทำให้รู้สึกได้ว่าภรรยามีอะไรปิดบังอยู่ ก็เลยเก็บไว้ในใจและนอนไม่หลับ ค่ำมาพาน้องเพลงไปงานจิบเบียร์ด้วยก็เลยถามว่าเมื่อคืนคุยโทรศัพท์กับใครทำไมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ภรรยาก็ตอบคุยกับใครไม่ได้คุยกับใคร บ่ายเบี่ยงไปตามตลอดจนกลับจากงาน
อืม
จนข้ามวันตื่นเช้ามาภรรยาโพสต์กูไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รักองค์กรรักครอบครัวโพสต์รูปทุกคนยกเว้นสามี ดอกที่หนึ่งอืมวันต่อมาโพสต์ต่อให้กำลังใจหลานสาวโพสต์รูปทุกคนยกเว้นสามี ดอกที่สองก็เลยคิดว่าอ่ะผมทำอะไรผิดทำไมพวกเธอถึงรุมฉัน ถ้าวันหนึ่งฉันทำผิดจะไม่เหยียบฉันเลยเหรอ วันต่อมาเลยไปสืบกับลูกน้องว่าใช่คุยเรื่องรถไหม
อืม
พูดตรงๆลูกน้องในวงเขาก็รักฉัน คนส่งข่าวให้ฉันก็มี
อืม
ฉันก็เป็นผู้บริหาร แต่ก็ไม่เชื่อทันทีก็พยายามพิจารณา วันหนึ่งเล่นอยู่ที่บ้านเกิดในใบหน้าภรรยาอมทุกข์ตลอด ซึ่งหลังเลิกงานแกก็บอกว่าเดี๋ยวเลิกงานมีเรื่องจะคุยด้วย พอมาคุยก็บอกว่าที่คุยวันนั้นคุยกันกับแฟนเก่า เป็นเพื่อนกันไม่มีอะไร ซึ่งเราก็บอกว่าคุยกับแฟนเก่ามันคุยไม่ได้ ผมไม่ชอบ เลิกคุยได้ไหม และร้องไห้ผมก็เชื่อ เลิกคุยได้ไหม และร้องไห้ผมก็เชื่อ และเลยบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้ว อืมก็เลยถามว่าที่ผ่านมามีอะไรให้ฉันแก้ไขไหม ฉันมีอะไรทำไม่ถูกใจไหม ซึ่งเขาบอกว่าไม่มี เธอดูแลค่ายให้มันดี บริหารงานให้มันดี อ่ามกราวันนั้นฉลองกับทีมงานแล้วแกเมา ผมเลยบอกว่าให้ทีมงานไปส่งกลับบ้าน ซึ่งเราอยู่งานกินเลี้ยงสักพักมีคนส่งข่าวว่าแพรวพราวเดินออกจากห้อง ลงมาไปไหนไม่รู้ให้รีบกลับ ด้วยความห่วงเลยกลับมา ก็เลยส่งเข้านอน ซึ่งเขาบอกว่าจะอ้วกเราก็กลับไปงานรอบสุดท้ายเลยให้คุณยายมาเฝ้า เพราะเรากลัวเขาเดินไปทั่วเพราะเมา ซึ่งก็เลยซึ่งก็ลงมาอีกรอบ แอบออกหลังบ้าน เพราะดูในกล้องวงจรคุยโทรศัพท์เดินออกไปนานมาก เราก็สงสัยว่าตอนเมา ตอนมาส่งทำไมเมาจัง แล้วตอนนี้ทำไมเดินปกติ แล้วก็เดินเหมือนจะไปเจอใคร ซึ่งเราเห็นกับตา เรากลับมาก็เลยเจอ ซึ่งก็เดินออกจากพุ่มไม้ ก็บ่ายเบี่ยงว่าไปนั่นนี่มา
อืม
ซึ่งหลายเรื่องมันสะสมมาก่อนที่จะโพสต์ขนาดนี้ ซึ่งเราไม่เคยอยากทำลายครอบครัวเลย ทำไมถึงไปญี่ปุ่นกับลูกแค่สองคนเจ็ดวัน เพราะอยากรู้ว่าเจ็ดวันอันตรายนี่มันเป็นยังไง ซึ่งเห็นคุยโทรศัพท์ทุกวัน แล้วคุยเรื่องเราด้วย วันที่ไปร้านเหล้ากับเพื่อนโพสต์ไปว่าสองคนสรุปแล้วจับโป๊ได้ ก็แอบไปด้วยกัน ซึ่งภรรยาเช็คอินผู้ชายก็ลงสตอรี่เหมือนกัน
อืม
อ่า หลังๆไปนั่งอยู่หน้ามิกตลอด ซึ่งคนไม่เคยไป ซึ่งเราก็นั่งดูตลอดว่าเกรงใจเราไหมก็ไม่ ผู้จัดการถามแล้วว่าจะเอามันออกไหม ถามเป็นชั่วโมงตัดสินใจไม่ได้ แสดงว่าเขาไม่ได้แคร์เราเลย
อืม
อ่า ผมขอประกาศออกจากการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์ ล่าสุด
อืม
อ่า ล่าสุดค่ะแล้ว
นี่แหละครับผม อ่ะก็สรุปไลฟ์สดของทั้งสองคนเนาะ
โอ้ย อืม
ทั้งแพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอืม
ค่ะ ทั้งสองคนก็ประมาณนี้ ไลฟ์สดประมาณนี้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ประกาศนั่นแหละว่าขอยุติบทบาทในนามผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์อย่างเป็นทางการ
อืม
แล้วก็บอกว่าวันนี้ให้เข้าใจทั้งหมด และจะลาด้วยดี
อืม
อ่ะ
ถือว่าเรื่องจบลงแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
อืมแต่เพิ่น
มารอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดต่อ
เพิ่นก็เว้าในไลฟ์สดว่าเพิ่นสิเว้ามื้อนี้ แล้วก็อยากให้เว้าหยุดแค่มื้อนี้บ่อยากให้เว้าต่อ
อืมอืม
แต่ว่าคนยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันว่าเลิกกันจริงไหมอย่างนี้ไงว่าแตกหักกันจริงไหมแต่ว่าแกก็ได้โพสต์อย่างนี้ไง
อืม อืม
แต่แฟนคลับก็รอลุ้นอยู่ว่าอยากให้กลับมาคุยกัน อยากให้มาดีกันเหมือนเดิม
แม่นแม่นครับ
อยากให้มาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมเรื่องที่ผ่านมาขอให้มันผ่านไป อืม
อ่าโอเคครับ ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
ให้กำลังใจ เป็นอิหยังบ่อ๋อเออแพรวกระไลสดเรื่องงานเนาะเพิ่นงานเพิ่นอยู่รังสิตค่ะ
อืม อ่ะโอเคครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็ไปอ่าให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์เนาะอยู่ที่
อยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับผม
อ่า ตลาดกินซ่ารังสิตค่ะ
ครับ
พี่น้องอยู่ใกล้แถวนั้นกะไปให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับมื้อนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
อ่ะเข้า ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ